จะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศ
มีดวงอาทิตย์มีดวงดาว
และมีดวงจันทร์
เธอลอย ล่องไปในอวกาศมีดวงอาทิตย์มีดวงดาว
และมีดวงจันทร์
โอ้โอ้โอ้อาทิตย์นั้นให้ความร้อน
คุณครูนั้นให้ความรัก
ดวงจันทร์ให้เราพักผ่อน
ฉันจะพาเธอ
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศมีดวงอาทิตย์มีดวงดาว
มีดวงจันทร์โอ้โอ้โอ้
มองขึ้นไป ในท้องฟ้าเห็นดวงจันทราส่องแสงนวลใหญ่ เมื่อมองจ้องไปเห็นมีกระต่ายอยู่บนดวงจันทร์นิทานโบราณเล่าจริงหรือเปล่าช่วยบอกฉัน ในดวงจันทร์นั้น ยังมีกระต่ายไหมเอ่ย
สวัสดีครับคุณน้ำ
สวัสดีค่ะครูบา
สวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีค่ะนักเรียน
เอ๊ะนักเรียนสังเกตอะไรไหมว่าทำไมมันมืดจังเลยคุณน้ำทำไมมันมืดจังเลยครับ
เพราะเป็นเวลากลางคืนไงคะครูบา
อ๋อ มันเป็นเวลากลางคืนนี่เอง กลางคืนมันมีอะไรบ้างที่ทำให้เรารู้ว่าเป็นกลางคืนครับ
มีพระจันทร์ค่ะ
พระจันทร์เห็นไหมครับพระจันทร์อ่ะเด็กๆสังเกตนะครับว่าพระจันทร์มันเป็นลักษณะยังไงเอ่ย มีลักษณะเป็นทรงกลมนะครับผม
วงกลมไหมคะ
เป็นทรงกลมและมีสี
เหลืองค่ะ
ถูกต้องครับ เพราะว่าพระจันทร์มีสีเหลืองได้แสงจากดวงอาทิตย์ส่องเข้ามานะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ เราสามารถเห็นดวงจันทร์ได้ในเฉพาะตอนเวลากลางคืนนะครับ แล้วอีกอย่างคือดวงจันทร์มีผลกระทบต่อน้ำด้วยนะครับ จะทำให้เกิดน้ำขึ้น แล้วก็น้ำลง
น้ำลงค่ะ
ในตอนเช้าและตอนกลางคืนนะครับ ตามเวลาของดวงจันทร์เนาะ เอ๊ะเด็กๆสงสัยไหมว่า ทำไมดวงจันทร์มันถึงต้องขึ้นตอนกลางคืน
นั่นสิคะครูปัดทำไมดวงจันทร์ถึงขึ้นเวลากลางคืนคะ
พระจันทร์จะขึ้นตอนกลางคืนนะครับ เห็นไหมเอ่ยนะกำลังขึ้นแล้
โอ้
ว เอ๊ะ
พระจันทร์ขึ้นแล้ว
แล้วจะพระจันทร์จะหายไปตอนไหนครับคุณน้ำ
ตอนใกล้จะเช้าแล้วค่ะครูปัดตอนนี้ไก่ขันแล้วนะคะ
เอ๊ะได้ยินไหม โอเคครับ
พระจันทร์กำลังจะหายไปแล้วค่ะคุณบาส
อ่าก่อนจากกันวันนี้นะครับ เรามีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำนะครับ แบบฝึกหัดอะไรเอ่ยคุณน้ำ
การต่อจิ๊กซอว์ค่ะ
นี่ครับผมให้เด็กๆทำนะครับ เดี๋ยวครูจะสอนวิธีต่อจิ๊กซอว์ให้เด็กๆนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต่อจิ๊กซอว์กันเลยนะครับผม งั้นเรามาต่อจิ๊กซอว์กันนะครับเด็กๆอ่ะคุณน้ำต่อเลยครับ หนึ่งชิ้น สองชิ้น ชิ้นไหนต่อนะสามชิ้น
เอ๊ะอันนี้ต่อตรงไหนนะ
สี่ชิ้น นักเรียนสามารถดูด้านหลังเป็นแบบได้นะครับ ห้าชิ้นและชิ้นสุดท้ายชิ้นที่หก เราก็จะได้จิ๊กซอว์รูปดวงจันทร์แบบนี้นะครับเด็กๆ ส่วนอีกส่วนอีกหนึ่งใบงานนะครับที่เด็กๆทำเห็นรูปดวงจันทร์ไหมครับ ให้เด็กๆเอาสติกเกอร์ที่อยู่ในมือคุณน้ำแบบนี้เนาะมาแปะให้เต็มเป็นรูปดวงจันทร์นะครับคุณน้ำลองทำโชว์หน่อยนะครับ
นี่ค่ะ ติดให้เต็มเลยนะคะเด็กๆ นี่ค่ะ
เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็จะได้ผลงานเป็นแบบนี้นะครับ เป็นดวงจันทร์สีเหลืองนะครับ เด็กๆ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นใบงานนี้นะครับ